กราบสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้เฮากับนารินกา มีแผนไปเที่ยวกันนะ แต่ขออนุญาตในเสียงของสาวแม็กกี้
แล้วก็เสียงลมนะเพราะว่าเขาขับรถเนาะ
เสียงลมพร้อม แม่นพอหาขับรถเนาะ
อ่า
เดี๋ยวสาวแม็กกี้ใส่เบิ่งหนทางที่เฮากำลังสิเข้าไปเนาะทุกคน
อันนี้บ่เป็นทางบ้านเขาเลยทุกคน
อ่าบ่แม่นทางบ้านเฮาเดี๋ยวเฮาเสียเคเนาะทุกคนมันก็สิมืดๆในแป๊บนึง เปิดแสงหน้าจอก่อนไว้แฮงมืดแฮงบ่เห็นหงอันนี้ก็คือทางที่เฮากำลังสิไปแม่นบ่นาริน
แม่แม่อันนี้ทางบ้านยังอันนี้บ้านยัง
บ้านห้วยยาง
อ่า
อ่า ทางบ้านห้วยยาง
แม่
ก็เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเป็นบ้านไผเนาะ <laughs> เฮาก็อยากแบบอยากไปเลาะเที่ยวอย่างประมาณนี้แบบว่า
แม่แม่
แบบมีป่ามีดงแฮงนะทุกคน <laughs>
มาอยากร้อนประเด็น
เออมามาเล่นหาเลาะหาเลาะ
ไปหาสถานที่เที่ยวกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาสัญญากับทุกคนไว้ได้ว่าสิพาทุกคนไปหาบ่อนเที่ยวเนาะว่าบ่อนใดเป็นตาเที่ยวหั้นนะ
แม่น แม่น แต่ว่าเดี๋ยวเราออกจากนี้เราก็คือสิเข้าเซโนบ้านเราเองเนาะ
แม่แม่
เข้าไปทางเซโนก็ไปหาเลาะเบิ่งว่ามีที่เที่ยวบ่ เพราะว่าเรา
บ่อนนั่งชิลอย่างเนี้ย
แม่นหาเลาะเบิ่งบ่อนนั่งชิลอิหยังแต่ว่าขออภัยในเสียงลมแรงหรือว่ามือสั่นๆกล้องน่ะเด้อทุกคนเอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่ง
เออเขาบ่มีกันสั่น
แม่นเราบ่มีกันสั่น
เออและอีกอย่างคือเขาขับรถเด้
ไปอ้าย แม่นแล้วไปเลยอ๋อเรือนชานเขาเจ้าก็หลายหลังเลยเดะนี่เนาะ
เลย เสียงเจ้าสั่นๆด้วยสามเมื่อกี้
เสียงมันสะท้อนเนี่ยเด้ตรงนี้รถเต้นดงแดงดงแดงว้าวรถไถโอ้ยลงนี่เลยลงนี่เลย
ข่อยลืมทาง
เลยโอ้โอ้ยลงเนาะอันนี้เขาก็คือสิออกจากบ้านโนนโนนยางนะเอ้ยบ้านหัวยาง
ห่วยยางห่วยยาง
อ่าเราสิออกจากบ้านหัวยาง เพราะว่า กินเขาเข้าไปบ้านหัวยางเขาไปเบิ่งไปเบิ่งบ้านก็จะเป็นเรือนมีแต่เรือนหลังนี้แต่เรือนงามๆว่ะเรือนเฮาคืองามแบบนี้เนาะ
แม่ทางบ้านเขานะ
แหมทางยางนี่ทางใหญ่นี่นี่
บ่ฮู้เสียงลมแฮงบ่
อ่าเดี๋ยวเราพักก่อนเนาะไปฮอดพุ่นก่อนเนาะขอโตแบบว่าขับรถก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปฮอดอันแถวเซโนเดี๋ยวสาวแม็กกี้อัปเดตอีกแบบเปิดคลิปอีกข้างหนึงโอเคทุกคนตอนนี้เราหิวน้ำแฮงเรามาจอดซื้อน้ำก่อนโอ้ยหิวน้ำหิวน้ำแป๊บนึงเอาเป็นกล้องหน้าเลยว่ะพอดผมฟูซื้อน้ำแน่หิวน้ำทุกคนเลยนาริน <laughs> โซเฮาก็คือแบบหิวน้ำแฮงหิวหิวแฮงแป๊บนึงหาเงินก่อนบ่มีเงินจ่ายซ้ำจักนี่ <laughs> อ่า
ไม่ทำอย่างนี้
ใส่บ่เผือกบ่มีบ่เผือกเบิดจ้ะเผือกเบิด คนเผือกเบิด
น้ำปั่นจบเท่าใด
เอา จะเอาน้ำหยัง
ค่อย นุ่ม
นม
นมสด
อ๋อนมสด อันนี้หยังกาแฟนมบ่
ชานมก็มี
ฮะ
กาแฟนมชานมก็มี
กาแฟนมนี่ปั่นได้บ่
ได้
อ่าเอากาแฟนมปั่น
เจ้ากินน้ำ
เอาแบบมันๆเด้อบ่เอาขมแฮง
ข่อยละมักหวานหวานได้ข่อย
หวานๆมันๆ
มัน
เพราะว่าเรากินขมบ่ได้เดี๋ยวเราสิหัวใจสั่น <laughs>
ผมบ่ได้ ผมบ่ได้จะพัก
ป้าผมฟูเลยมาบักใกล้ๆหนึ่ง มาฮอดก็อยากกินน้ำเลย ฮ้อนแฮง แต่ก็ยังอีกไกลเติบเนาะเพื่อฮอดจุดหมายจุดจุดหมายปลายทางของเราอีกโดนเติบ ทางไกลเติบ ตั้งไว้ก่อนหาจกเงินจ่ายเพิ่นก่อน แก้วเท่าไหร่ แก้วสิบพัน เงินบ่พอ เฮ็ดแนวใดบาดนี้ เหลือเงินเท่านี้เดินทางมานี่ <laughs> เดินทางมานี่เหลือเงินหกพัน
ฮ่า
<laughs> เดินทางมานี่เหลือเงินหกพันกีบ เอ้ย แต่เราก็บ่เคยท้อเนาะ <coughs> เฮ้ยฮ้อนแฮง ร้านน้ำ โอเคเนาะนั่นก็ใกล้แล้วแล้วแล้วนี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวถ้าเบิ่งของกัน
หนาข่อย
<laughs> ก็คือคนป่าคนดอนนี่แหละ
เช็คเช็คเช็คน้ำซะ
กาแฟของเรา ได้แล้ว อ่ะ สิบพันคือกันบ่ โอเค โซนสดแก้ว
อย่าเพื่อนใจเย็น
<laughs> ซิมก่อน อืม ชนแก้วไว้ร้านนี้เราต้องมาอุดหนุนเรื่อยๆแล้วแซ่บ
ๆอืม
อืม แซ่บไปแวะกายมาทางบ้านเอ่อ
บ้านนี้ยัง
บ้านโนนยาง แม่นที่บ่ทางเข้าโนนยางเนาะ อ่าไปแวะมาทางนี้ก็คือมาอุดหนุนได้เด้อห้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆทางบ้านโนนยางเลยทุกคนเลยใกล้ทางแวะเลย
ให้ให้เบิ่งหน้าห้านเพิ่นดู
อาหารของเพิ่นก็สิเป็นสี สีหยังนารินเขาเอิ้นสีหยังอันนี้
สีมังคุดวะ
<laughs> บ่เอาคือตุเรนบอกเขาว่าสีมังคุดเด้อบ่เอาเด้ออันนี้ก็คือสิเป็นสีน้ำตาลเนาะน้ำตาลเข้มๆกะมาอุดหนุนได้ห้านเพิ่นแซ่บ
เหมือนตู้เด่นเนี่ยบอกว่า
แม่นหวานพร้อม
ว่าซ่าน
<coughs> ไปทุกเฮาก็ไป ไปกันเด้อแม่ค้างาม ไป
อ้าวรถสตาร์ทบ่ติด
เลยเนาะ โอ้ยแหมก้นในบัดนี้ ไปต่อเผื่อสิฮอดบ่อนเฮาไปกับดนเติบได้
อ่า
เมื่อยได้นี่ มาฮอดเซโนแล้ว เสือผาลายเฮโอ้เธอเบาๆหน่อยเธอ เดี๋ยวเออ เบาๆได้เบาๆโอ้ยเขาเพิ่นเฮ็ดทางถนนใหม่บ่
แมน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 
อ๋อ ก็ซาวเมกกี้บ่ได้มาดนแหละทุกคนเลยเฮ็ดถนนใหม่ปะ
มาเมื่อนั้นยังเป็นแม่นั่นอยู่ไหม
เออ อืมเฮ็ดถนนใหม่เนาะ
ระวัง
เสือผางามแท้นารินนี่ซื้อให้แน่
มาเมื่อนั้นยัง
ว้ายเออเออ
มาเมื่อนั้นยังบริใส่อันนี้แบบ
แม่นบ่อันเป็นหอมนี่นะ
แมนแมนแมน
อ๋อ จอดรถโอ้ผู้บ่าวผู้บ่าว
โอ้ย
เอ้ยผู้บ่าวผู้บ่าว
ผู้บ่าวผู้บ่าวดิ
ผู้บ่าว
ถ่ายล่ะเขาก็ให้ถ่ายอยู่ป่ะล่ะ มันจะผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่หั่นล่ะ เอาแม่ผู้บ่าวให้นะ
จอดรถอ้าว อ้าวโอเคผู้บ่าวเอาปีรถให้ อ่ะเขาบอกว่าเอาปีรถกันเด้อเขาว่า เสือ อ่ะไปทางนี้เนาะ หาเราเบิ่งเสือก่อนทุกคน มาฮอดแล้ว อันนี้ว่าคือท่องเอ้ยที่เขาสิว่าเราเราเที่ยวยังไง
ใช่
แม่นบ่บ่แม่นยังมีอีกอยู่ บ่แม่นนี่ อันนี้เขาก็คือมาเลาะเบิ่งเสือซื่อๆทุกคนเลย โอ้มีเสือหลายตัว อ๋อเสืองามแท้นี่ หาเลาะเบิ่งเสือก่อน เอาแบบใดวะ แม่งข่อยสิซื้อเสือแป๊บนึงหาเลาะเบิ่งก่อนเขียว
อ๋อแสนสี่ เอาเบิ่งว่าสิลงมาให้เบิ่ง
เอาลงมาเบิ่งก็ได้ นี่ตัวนี้ตัวนี้เขียวตัวนี้
สีเขียวบ่
เอาเขาเอิ้นสีหยังค่ะเขียวเขียวแก่
บ่แม่นเขียว
อันนี้เขาเอิ้นหยังกลมบ่
ส่วนตอนนี้สาวมิกกี้เพิ่นก็เลือกเสื้อเนาะใส่ให้เบิ่งดูงามบ่
สองตัวนี่อันใดงาม
สู้เจ้าบ่ได้ดอกเฮ้ยธรรมดาเนาะ
ในนี่ ตัวหนึ่งเบิ่งไส้กัน
เจ้าเบิ่งอีหยังนะ
เบิ่งไส้มัน
อืม
อ๋อตัวนี้มีไส้อยู่นี่แล้วทุกคน แต่ตาเมกกี้มักตัวนี้แหละ แต่ว่าตัวนี้ก็งาม
นี่
ข่อยว่าเอาทั้งสองซะ
แต่บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
สีเขียวตัวตัวจับมันเนี่ยงาม
ตัวนี้บ่
แม่น
ในใจอยากได้ทั้งสอง
<laughs>
โอ้ย
แน่ใจ
เงินบ่พอแต่ก็อยากได้ทั้งสองนี่อยู่เท่าไหร่วะ
เอาเลยสองตัวเขาสิรุดให้ดอกสองแสนหก
อืม เอาไหม
สอง เอ็กซ์ แอล อันนี้มีไส้บ่ตัวนี้
เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ บ่ มันมีอยู่แล้วนะ
ตัวนี้บ่มีไส้ ลองลองซบเบิ่งได้บ่
ลองซบคืออย่างสาวแม็กกี้
โอ้ยลองสวมเบิ่งหั้นนะ
อ๋อ เอาขอยยัน เอฟ ซี เจ้าว่าเข้าใจนะซบคืออหยัง <laughs> ลองซบเบิ่งดูมาซะ
เอฟ ซี ข่อยสลัด
<laughs>
ข้อนี้ ลองเบิ่งแล้วเราก็ทำท่าแบบว่าใส่เสื้อใหม่ไปเลยหั้นนะ
โอ้โห แผนการเนาะ
แม่น
อ่ะอ่ะ
คือตัวใดแม่
ผ้าแขนว่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เสื้อแบบใดแม่เป็นชุดนี่แหละ เป็นชุดของผู้ชายบ่
เป็นอะไร
คือบ่
คนน้อย
คือบ่ทุกคนทุกคนว่ะ
อีแม่เอาสิไหม
นี่ คนคือน้อย ทุกคนว่าคือบ่
ข่อยว่าบ่คือ
มันคือแม่นบ่
เจ้างามกว่าเสื้อ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยนารินก็จักเป็นหยังอะนะ
จัดไปเลยสองตัว อีหยังของเจ้าบัดนี้ โอ้บ่สู้แสงเนาะโทรศัพท์เพิ่น <laughs>
นารินสีนี่งามว่ะ
เออ เออ สีนี่แหละค่ะที่ซื้อ
เนาะ งามเลย
ใช่ เขาเธอไง เสื้อเธอน่ะมีแต่สีนี้
แม่น แม่นมีสีชมพูหลาย ตัวนี้มันออกตัวนี้ออกสีลายๆราคาส่ำกันบ่
เอาแบบ
ราคาส่ำกันสาวแม็กกี้เอาเบิดเลย
เออ จัดเลยยังวะ
จัดเลย
เหมาเลย ยกบ่ทันแล้วเด้อ
โอ้ตัวนี้น้อยว่ะ
น่าจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้อยู่มั้ง
นี่คันเธอ
อ่ะ
อ๋อ
เด้ ตัวนี้งาม
เออ อันนี้มันใหญ่แล้วเนี่ย ก็ต้องเบิ่งก่อนนะว่ามันมีตำหนิเราก็ต้องบอกให้เพิ่นลดให้อีก
<laughs>
เพราะว่าเสือมันมีตำหนิ
เสียได้บ่มีตำหนิซ้
เนี่ย เอ้แม่ค้าเฮางามเด้แม่ค้าเฮาอ๋อหุ่นเดียวโสดวะนี่โสดวะนี่
ำมีแฟนแล้ว
บ่ตายมีแฟนแล้วว่าซั่นเนาะ
อ้าว ดื้ออีหยังวะ
มีตำหนิซ้ำบาท
มีตำหนิบัดนี้เอ้าแม่ค้าได้ลดได้บัดนี้
ลดให้
เท่าไหร่
แสนแปด
ฮะ
เอ้า <laughs> ราคาปกติเท่าไหร่
ทุกคน ซอยคอมเมนต์หน่อยเด้อว่าลดกับราคาเดิมๆอันไหนดีกว่า
ปกติ
ราคาเดิมขึ้นได้ไหมคะ
แสนสี่
อ่าราคาลดเลย
แสนแปด
แสนแปด
<laughs>
แต่ว่าเอาราคาเดิมดีกว่า แต่ว่าบางคอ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 เป็น
เอากระลุดให้
ตัวซ้ายมือน่ะ สีอ่อน
ตัวนี้ เอา ตัวนี้บ่มีป้ายวะน้อยลิน
หึ
ตัวนี้มีป้ายตัวนี้บ่มีป้าย
เอาตัวไหนก็ได้คะแนนว่าตัวนี้แบบเราบ่มัก
แม่
ถ้าว่าจะเอาตัวนี้ก็สิรุดให้อยู่ดอกแสนเช้า
ด้วยชอบแสนแปด
<laughs> อืม
อ่าเนาะทุกคนในที่สุดเราก็มาฮอดแล้วห้านบอนเก่า อันนี้ก็คืออยู่เขตแถวเซโน
แถวหกมอเมืองนะ
แม่นเอาเขตของหมอเมืองเนาะ
ข้างๆเลย
อุ้ยตายแล้ว อ้าหาเด้อ ว้าย ว้าย
เออเออโทษโทษ
หนักแล้วอาการหนักแล้ว นางเอกประจำช่องของสาวเบกกี้คือกัน อ่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราอ่าไปเบิ่ง
อันพาไปหนังอันนี้
โอเคไปเดี๋ยวเราสิ สามัคคีเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปนั่งว่าซั่นเนาะ
อยากลองหนังเนาะเพราะว่าเขาแบบเลยหนัง
อ่า
ว้าว
อิหยังล่ะบัดนี้
มันคือเป็นรังนกนี่แหละเนาะ แม่นบ่
เขาเรียกรังนกบ่โอ๊ย
บ่เขาเรียกโอนซาบ่เขาเรียกโอนซาติ
โอนซา
<laughs> เขาเรียกว่าโอนซา อันนี้เขาคือสิมากินข้าวแม่นบ่
แม่นมากินข้าวตัวเนาะ
โอ้ยวินหัวได้บัด <laughs>
<laughs>
โอ้ยทุกคนวินหัวว่ะโอ้ยตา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 ยหักแตกแน่ๆเลยแบบนี้มันยังอันนี้ <laughs> มันมุนแบบนี้ <laughs> โอ้ยไปหากล้องมาเห็นมันมุนแบบนี้ปะ พาเมื่อกี้จะพาไปเบิกอันนี้
โอเคไป จะสิไปไส
พามานั่งรถ นั่งรถได้
โอเค โอ้ งามเนาะ
งามบ่
อ่า
ทะเบียนรถก็ซื้อเอาเด้อ <laughs> เลขเด้อ ซื้อเลขซื้อเลข
ทะเบียนรถเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห
ปะ เอา
เลขสามตัวก็มีนะ
ไหนแล้ว
เจ็ดแปดแปด
เชียงรายทุกคน
จัดไปทุกคนสองตัวก็มียี่สิบเจ็ดครับผม
ทุกคน อยู่เชียงราย
โอ้ยเชียงราย
แล้วก็กรุงเทพมหานครกรุงเทพเบอร์สอง
อ่า
ขอนแก่นนำเลยทุกคนเลย
โอ้ย ผู้บ่าวขอนแก่น <laughs>
เอฟซีทางขอนแก่นนะ แล้วก็ทางเชียงรายสาวเมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี อยู่เลย
แม่นบ่
แม่น
ข่อยบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่
อ่าแล้วก็กรุงเทพเนาะกรุงเทพเอ้ยกรุงเทพหลายว่ะ แต่ว่าทางขอนแก่นสาวเมื่อกี้ก็มี
ข่อย
เอฟซี
ข่อยน่ะมีแต่ทางแถวโคราชเด้ข่อยนะ
อยู่ โคราชบ่
แม่น
ทั้ง ทั้งขอนแก่นทั้งเชียงราย
อันว่าสาวแม็กกี้
อะ
ย่างไปทางนั้นบ่ข่อยเห็นงามๆแดงๆทางพุ่นน่ะ
โอ้ขามาก่อนขามาหาจนโค้งมาพุ่นเขามีแหงไปทางนี้
พุ่นนะ อ๋อโอเคเดี๋ยว ไปดีก่อนเนาะ
อันนี้คือหยังวะอัน
ข่อยว่าสิถามเจ้าอยู่ว่ามันคือหยัง
กำปั้นสิบ่โอ้ยบ่แม่น
<laughs>
ไม่ใช่นี่ก็
ตั้งบ่ได้คือหมู่เนาะเจ้าเนาะกำปั้นว่าซั่น
ขี้ดื้อเนาะ มาปะปะ ถ้าเบิ่งโต๊ะก่อน
โอเคเนาะ
เขาจะไปทางนั้นเนาะเห็นผู้บ่าวทุกคน
ใส่
น่าทางนั้นมีผู้บ่าวไปทางนั้นเนาะ
อุ๊ยทางนั้นมีผู้บ่าวทุกคนไปไปไปย่างย่างย่าง
ไปทางนั้น อันนี้มันมีไว้เผื่อยังระวังตกเด้อ
โอ้ บันไดเนาะ
แม่นบ่
บันไดหรืออีหยัง
บันได
บันไดแห่งความรักค่ะทุกคน
<laughs> ฉันบ่มีความหักได้อะย่างบ่ได้วะ
บ่แล้วย่างลุ่มพุ่น
จักสิย่างเผื่อยังว่ายันตกเด้
วิขออนุญาตถ่ายเด้อผู้บ่าว เห็นรอยคืออยากถ่ายซั่นน่ะวะ
ต้องจ่ายเงินเพิ่นได้ค่ะถ้าอยากถ่ายเพิ่น
เอาซั่นว่าซะ
แม่น
อืม
โอ้แถวนี้มันถามว่าเฮา ถามว่าเฮามานั่งมันก็คือสิบ่มีตะนั่งนอนเนาะ เขาไปอยู่คนดีกว่า
อันที่เจ้ามานี่ เจ้าสิกินข้าวหรือว่าเจ้าสิมานอน
เขามานอนพักผ่อน
เอามานอนพักผ่อนเนาะทุกคน
แม่นเขามานอนบอกกับ เอฟ ซี สักนิดหน่อยก็พอ
อ่า
เพราะว่า
กล้องก็สิสั่นๆแหน่เนาะเพราะย่าง ขาสั่นเนาะย่างบ่ทันสาวแม็กกี้เพิ่น
ก็แดดแฮงแต่ว่าฝนตกอยู่ไรแต่แดด
อืม
อันนี้มานี่
อิหยังล่ะบัดนี้
ยินดีต้อนรับเด้อ
ไส
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแม็กกี้ <laughs> อ๋อเจ้าเห็นไหมข้างล่างเห็นอยู่บ่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยได้นี่นะ
อ๋อ แม่นบ่
แม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาลินเนาะ <laughs> บ่แม่นสาวแม็กกี้แล้วบัดนี้
เข้าสู่แม็กกี้สาวเซนูคือเก่าปะ
อ่า
ไปอยู่ห่มดีกว่าเพราะแดดได้เป็นแดดเอ้ยเป็นเป็นไข่เป็นไข่เป็นไข่
เป็นแดดแล้วบัดนี้ โอเคเนาะ นั่งไส
เอาอยู่ไส อันนี้บ่
ตามใจ
เอา
กลางบ่
เอาเบอร์เก้าบ่เบอร์เก้าและเก้าเก้าไปทุกอย่าง
แม่น ก้าวหน้าว่าซะ
ก้าวหน้าก้าวหลังก้าวหยังก็อยากกับฮ้อน
ก้าวเข้าร่มก่อนแล้วตอนนี้
อ๋อเย็นแฮงเลยอยู่เลย
<sighs> ข้อยถอดเกิบบ่ได้
โอ้
<laughs>
อันนี้ขอวางเลยก่อน
เออ ว้า สาวแม็กกี้ข้อยถอดเกิบบ่ได้
เป็นยัง
<laughs> เกิบหัดส้นว่ะ
โทษเนี่ยขอถอดเสื้อขออนุญาตถอดเสื้อเด้อ
รู้สึกว่า
โอ้ยฮ้อนบ้าฮ้อนมานี่
ไปไส
มาเบิ่งนี่ไปคันสามีกี่โต๊ะมานี่ เอฟ ซี ผู้ใดสิมาหักทันอยู่บ่นี่
โอ้โฮ สบายเลยเนาะเจ้า
สบายเลยป้าเจ้าคิดเบิ่งข่อยขี่รถมาแต่ห้วยยาง
เจ้าขี่แต่ข้อยขับ
อ่าก็ข่อยขี่ข่อยบ่ได้ว่าหยังขี่รถมาแต่ห้วยยางเฮาไปเวียกเฮาเนาะ
<laughs> อา
ไปเวียกแล้วก็บัดนี้เฮาก็มาตลาดเซโน
อืม
ขี่รถประมาณมันจักชั่วโมงวะ
บ่รู้อะ ช่วงเราไป โอ
ป้าทุกค้นเบิ่งนี่
แจ๋วเลย
คักนะ
งามเลยทุกคน
งามสำคัญอยู่บ่
เอ๊ะ กล้องข้อยบังเจ้าซ้ำ <laughs>
เอาเป็นหยังเนาะก็สิมาเว้าว่า ตอนนั้นสาวมิกกี้ขี่รถไปกับนารินเนาะเอาแบบว่าอ่านั่งลงนั่งลง
อา ๆ ๆ ๆ
อ่าขี่รถไปห้วยยาง
โดย
ไปห้วยยางมา แล้วเราก็มาเซโนแม่นบ่
อา
อ่าเนาะ
แล้ว
มาตลาดเซโนปุ๊บเราก็บอกทุกคนแล้วตอนนั้นเรากำลังขี่รถอยู่ทางห้วยยาง แต่ว่าทางมันก็สิเป็นทางดินแดงเนาะ
อา อือฮึ
แม่นทางดินแดง แล้วก็ร้อนแดดแรงผิวดำเบิดเลย
อัน อันนี้ขนาดดำเลยทุกคน
แม่นแล้วมันมันร้อนแดดแรงทุกคนเลยผิวจนดำไปเลยนี่
โอ้โฮ อืม
ก็คือเราก็สิได้ขอตัวสั่งอาหารบัดนี้ แต่ว่าเรายังบ่เห็นอ่าเด็กเสิร์ฟมาเด้อรู้จักกับเด็กเสิร์ฟอยู่
เมนูยังบ่มา อันนี้ รู้จักกับเด็กเสิร์ฟแสดงว่ามาบ่อยเนาะ
อันนี้ บ่บ่ได้บ่อยมื้อนั้นเราเจอกันอยู่ในสิบ่เว้าดีกว่า เพราะว่าเรารู้จักกันลาวอยู่
อา ฮั่นแน
เออ่ มื้อนี้เราสิกินเมนูแบบข้าวเนาะเราหิวข้าวบ่
ข้อยทันได้กินข้าวแต่เช้าพู้นน่ะ
คือกัน ตื่นมาก็พาไปเวียก เอาแบบข้อยอยากกินตำแบบพวกตำเลยว่ะ
อั่น เทื่อหน้าน่ะเจ้าจ้างข้อยเป็นมือกล้องให้เด้อ
เออบ่ยากดอกทุกคน
เออ
ทุกคนเบิ่งนารินเรานิสัยเราเป็นแนวนี้
<laughs>
เราอยากให้ข้อยจ้างข้อยเอาเงินแต่ไสมาจ้างมันนี่เจ้าสิกินเสือบ่
เสืออิหยัง
เสือ
เสือร้องไห้
บ่
เสืออิหยัง
เสือเป็นฟองหั่นนี่
<laughs> อุ๊ย ข้อยกินบ่เป็น
บ่เป็นเนาะข้อยก็บ่อยากว่าข้อยเบื่อ
เออ ข้อยเป็นแต่น้ำสีขาวขาว
เอาข้อยอยากกินตำหยังเดี๋ยวบัดนี้
บ่ข้อยอยากกินข้าวผัด
เออข้าวข้าวผัดก็ข้าวผัดอยู่ เอาข้าวผัดจานใหญ่จานหนึ่งผัดทะเล
ข้อยหิวข้าวนะ
<laughs> เออผัดทะเลจานใหญ่แม่นแล้วก็อีกอ่า
อิหยังบัดเนี่ย
อันหนึ่งตำ
อึบ
เฮ้ยอยากกินตำปูม้าดีวะ
ปูมงปูม้าได้ข้อยกินบ่เป็น
กินบ่เป็นแล้วข่อยจังอยากนี่นะ
โอ้ย หาแนวข้อยกินเป็นแหน่เถาะ
จะกินหยังต้มไข่วะ
แม่น ไข่เจียวเงี้ย
เออบ่เอาเนาะข่อยก็กินเป็นอยู่แต่ว่าเอามาทั้งทีเขาก็อยากกินแบบอาหารแบบดูดีเด้ทุกคน
อืม
เมนูหลายแฮงจนเลือกบ่ถูก
ใส่มาเบิ่งดู
อ่าจะจะเบิ่งจะเบิ่งจะสิเอาหยัง
ฮึบ เดี๋ยวข้อยจั่งเบิ่งเนาะทุกคน ขอ โอ้โฮ
อ่าเห็นบ่
หลายคัก
ปะ
ให้เบิ่ง
เฮาพาพาเบิ่งเพราะว่าไอ้พนักงานเขาเจ้าอยากอยากได้แล้ว <laughs> เอามาไปเนาะทุกคนตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปแล้วแม่นบ่นาริน
แม่น
อ่าสั่งสั่งไปแล้วแต่โดนเติบแล้วแต่เฮามาพุ่นแหละแต่ยังบ่ได้กินข้าวตอนนี้เราก็เริ่มอยากเมื่อเนาะ
นั่งรอ
<laughs> เออเริ่มอยากเมื่อแล้วเออเราก็เริ่มแบบว่าหิวข้าวเราเมื่อกินข้าวอยู่เรือนสินะเพราะว่าเราไปบ้านนนเอ้ยห้วยยางเนาะ
เช็กอินว่ะ บ้านห้วยยาง
ไปห้วยยางห้วยยางมากะไปตั้งแต่แปดโมงตอนเช้าก็ประมาณประมาณสิบเอ็ดโมงเอามาฮอดเซโนเนาะอ่าพอดีเผื่อเราไปคุยเวียกคุยหยังก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเรามาฮอดก็คือว่าแหละทุกคนเด้เพราะว่าทางมันก็อืมแบบจักสิว่าแนวใดรถหลาย
อา
<laughs> สาวแม็กกี้ก็บ่ได้ขับรถให้นารินเพิ่นเป็นคนขับเพราะว่าคันสาวแม็กกี้ขับก็คือสิคือสิค่อยคือกันนั่นแหละเพราะว่าเป็นคนที่บ่ค่อยมักขับรถปานใดถ้าว่านี่มันแบบว่าเราถ่ากินข้าวแล้วมันร้อนแดดเราย้ายไปอยู่ตู้พู้นเนาะทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวก็สิประมาณนี้ก็นั่งชิลหั้นแหละ
อา
ก็สิมีเปิดเพลงนำแต่ก็คือสิบ่ติดลิขสิทธิ์หรอกแม่น
กินข้าวแล้วก็นอนติวะ เอ๊ะ ขาตั้งกล้องข้อยอยู่ไสเกาะ
นี่บ่โอเคเนาะทุกคนเนาะแต่ตอนนี้เราก็รอข้าวกินโอ้ยเมื่อยทุกคนดินั่งจนว่าจนเมื่อยแล้วโอเคเนาะตอนนี้เราก็
ตอนนี้คือแบบกว่าเราสิได้กินข้าว
มาแล้วข้าวเรามาแล้ว
สาวแม็กกี้หิวข้าว
เมื่อเมื่อกี้นี้เรากำลังสิหายกับนารินเนาะพอเขาคือนานมาแท้ตอนนี้ก็มาเป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย
หิว นี่เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศ
สาวแม็กกี้ขอตัวกินข้าวก่อนสักแป๊บเดียวทุกคน
สถานที่
อันนี้ยังบ่ทันได้มาครบเด้อนี่แต่ว่ามันหิวแฮงมันบ่ไหวแล้วกินก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตกิน
ผู้บ่าวเนาะอันนี้ผู้บ่าวเพิ่นมาแต่บ้านบ่มีแต่ผู้บ่าวซุโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดเวลาเราคือฝนสิตกคือฝนสิตกแฮงสาวลีเนาะ
ไปเตะเกือบข่อยเกือบตกน้ำ
บ้าข่อยยังบ่ทันได้ย่างซ้ำ
สาวพัน
ไปได้เถิกเมื่อได้ เมื่อ <laughs> เมื่อได้เมื่อได้ คนหล่อคนหล่อในบ้านโคก อันนี้เขาก็เลาะเมื่อทางนี้เนาะ <coughs> เลาะทางนี้ต่อเพราะว่าตอนแรกเขามาแต่ทางนั้นคนอาจจะเห็นแล้วตอนนี้เขาก็เมื่อทางนี้บัดนี้ ฮ้อนแห้ง
สาวเมกกี้กับขายาวเนาะยางมาถาข่อย
บ่ถ่าเด้ ป้าทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นสังสีใหม่เด้อ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แม่นแล้วน้ำน้ำผุน้ำตก ป้าทุกคนสิตกอยู่บ่นี่ โอ้ย คนขี้ดื้อ ป้า ฮ้อน สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ เนาะทุกคนตอนนี้เราก็สิได้เมื่อเพราะว่าฝนตกแห้ง แต่ว่าทางนี้ยังบ่ทันตกแต่ทางบ้านสาวแม็กกี้คือตกแล้วบ้านโคกตกเรียบร้อย ไป ถึงเวลาเราต้องเมื่อแล้ว
ตามไม่ได้ข่อยบ่ได้ถ่าย
โอ้ย โอ้ยฮ้อนดิ สม ป้าทุกคน มีอิหยังกับหูทั้งหัวต้องแต่งต้องแต่ง <laughs> ปะปะ โอ้ยมีกังหันลมนั่นเนาะ หมุนตึกติ้งตึ้งติ้งตึ้งติ้งโอ้ย
สวย อุตะ ข่อยพ่อผู้บ่าว
<laughs> ไอ้ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวเนาะ <coughs> ผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวน้อย
อย่างข้างผู้สาว
ตอนนี้เรากับพ่อผู้สาวอยู่ในห้าง
แม็กกี้ค่ะเนี่ย
<laughs> เขาพ่อผู้สาวเนาะเพิ่นก็เบิ่งกล้องเราอยู่ได้ทุกคน งามแฮง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาอ่อน <laughs> โอ้ยขาอ่อนมา ปาดขาอ่อนแฮง ปาดรถเขารถเขาเนาะทุกคนอ่า สาวแม็กกี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าสาวแม็กกี้ก็สิได้ออกเดินทางแล้วทุกคนเลยเพราะว่าฝนก็คือสิตกแฮง
คนเบิ่งอ่า